สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะนายพุทธบุตรหนูยัง วันนี้โทรมๆเหนื่อยๆหน่อยนะ ท้องเสียครับ จุดๆเลย <laughs> แต่ว่างก็เลยมาลองอัดวิดีโอดูนะ เรื่องกล้องถ่ายรูปนั่นแหละนะ เห็นกล้องวางอยู่อย่างนี้แล้ว นะครับคราวก่อนเราพูดกันเรื่องท่อมาโคร กับการถ่ายมาโครแบบไม่มีเลนส์ มาโครแท้ๆนะครับ ก็อุปกรณ์ ทั่วๆไปบ้านๆนะเพราะงบประมาณไม่เอื้ออำนวยนะ หรือบางท่านก็อาจจะใช้ของพวกนี้เพราะว่า อยากลองกับเลนส์ที่มีอยู่แล้วใช่ไหม แต่สำหรับผมใช้ว่าผมไม่มีงบนะครับ ก็หลังจากได้ดูวิดีโอของคุณโทมัส แชฮันนะครับ ก็ เขาก็ได้ บอกอุปกรณ์เข้าไว้ แล้วเขาก็พูดประมาณว่าอุปกรณ์เท่านี้ก็ได้ผลงานที่ดีแล้วพอผมดูภาพของเขาแล้วก็ดีจริงๆนะ ก็เลยลองบ้างนะ หลังจากวันนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เกือบ3เดือนแล้วครับ ผมก็ลองอุปกรณ์มาไม่กี่อย่างหรอก แต่ก็ นะ ตอนนี้ผมก็มี setup ที่ลงตัวของผม เลยจะเอามาแบ่งกันดู นะ ตอนแรกเนี่ยใช้ท่ออันนี้ใช่ไหม ก็มีความรู้สึกว่าตอนใช้ 50 มิลน่ะ ก็ดีนะ ระยะโฟกัสมันก็ ใช้ได้ แต่ตอนนั้นยังไม่เคยลองกับ kit lens ไงครับ ก็ ถ่ายอยู่อย่างนั้นแหละแต่อยากได้กำลังขยายเพิ่มอ่ะ ต่อกับ kit lens ดู ได้เพิ่มอีกหน่อยครับ เพราะว่าระยะโฟกัส เดิมๆของเลนส์เนี่ย ตัวไอ้ kit lens มันจะใกล้กว่าถึง 20 เซนนะ เป็น 25 เซน ก็ถ้าเป็นตัว 50 เนี่ยจะเป็น 45 เซนใช่ไหม ก็กำลังขยายมีมากขึ้น แต่พอใส่กับท่อครบ 3 ท่อนเนี่ย พอโฟกัสใกล้สุดเนี่ย ระยะมันห่างแค่นี้เองครับ เซนเดียวจากหน้าเลนส์ ถ่ายยากมาก คือถ้าผมใส่ท่อครบแล้วเนี่ย ผมจะต้องเล็งอย่างนี้เลย แบบเนี้ยถึงจะถ่ายได้นะ ลองดูแล้วจะเชื่อ ว่ามันยากนะ ก็บางครั้งเวลาถ่ายผมก็ต้องถอดท่อออกท่อนหนึ่ง แล้วก็มา crop เอา ซึ่งผมว่ามันเหนื่อยอะนะ ผมก็อยากถ่ายแล้วแบบ รูปใช้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ process รูปไม่เป็นนะครับ สุดท้ายผมได้ลองแหวนกลับเลนส์ เห็นพี่ก้องเป็นพี่ในกลุ่ม Thailand Insect Hunter ที่ พี่ป๊อป ป๊อปมอนเป็นเจ้าของนะครับ ที่เขาใช้แหวนกลับเลนส์อยู่กับกล้องนิคอน ผมเห็นภาพพี่เขาแล้ว โอ้โห มัน Amazing ว่ะ มันดี มันเยี่ยมเลยนะ มันแบบ คือมันไม่ธรรมดานะ ส่วนหนึ่งก็ฝีมือพี่เขาดีอยู่แล้วด้วย แล้วก็พี่เขา process ภาพเป็น นะ ไอเราก็อยากบ้างนะ ผมก็เลยลองสั่งแหวนกลับเลนส์มา สิ่งแรกที่ลองแล้วรู้สึกว่ามันต่างเลยก็คือ ระยะโฟกัสมันดีกว่า กำลังขยายก็มากกว่า ที่ 55 มิลลิเมตรเนี่ยกำลังขยายอยู่ที่ ประมาณ 1.2 1.3 เลย พอปิดเป็น 18 เนี่ย คือเวลากลับเลนส์เนี่ยนะครับ ยิ่งวายยิ่งขยายได้มาก ที่ 18 มิลเนี่ย โอ้โห ประมาณ3ต่อ1เลยทีเดียว ไม่ต้องพูดถึงเลยขยายเยอะมาก เป็น super macro แล้ว คุณภาพของภาพก็ไม่ได้เสียอะไรลงไปเลยนะครับ แต่ความคมมันอาจจะสู้เลนส์ประเภทแบบ super macro แท้ๆอย่าง MPE 65 ของ Canon ไม่ได้นะ อันนั้นจะคมกว่า Depth of Field จะดีกว่าในที่ F เท่ากัน อันนี้เวลาใช้ก็เหนื่อยนิดนึง แต่ก็ ดีกว่าท่อแน่นอนนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือต้องหันตูดเลนส์ออก คนที่เขาใส่ใจกลัวฝุ่นกลัวอะไรจะเข้าไปเนี่ย เขาจะไม่ชอบแบบนี้ เขาจะชอบแบบนี้ ซึ่งแบบนี้จะสะดวกกว่า นะ มาลองกันบ่นเยอะแล้วนะ ท่อผมไม่ขอพูดถึงแล้วนะ เพราะผมไม่ได้ใช้แล้ว แล้วเราก็พูดถึงไปแล้วรอบหนึ่งในวิดีโอที่แล้วเมื่อเกือบ3เดือนก่อนนะครับ ใช้ยังไง นี่คือผมมีฟิลเตอร์อยู่นะ แต่ผม จะไม่เอาออก ผมจะใส่ไปทั้งอย่างนี้เลย จริงๆต้องเป่าฝุ่นเป่าอะไรก่อน แต่ผมไม่ได้หยิบ ล็อกเก็ตมาช่างมัน เดี๋ยวเราก็ล้างเอาได้ นะครับ ก็บิดลงไปธรรมดาเหมือนกับเราใส่ฟิลเตอร์ลงไปที่เลนส์ แต่ว่าอันนี้ต้องทำเหมือนตอนใช้ท่อไม่มีขั้วนะครับ คือต้อง ล็อกค่ารูรับแสงก่อน ท่อเนี่ย สั่งบน eBay ราคาไม่ถึง100 บาทส่งฟรีนะครับ ในไทยคุณอาจจะเจอราคา400 กว่าบาท ผมแนะนำว่าถ้ารอได้ 7 วัน ถึงเดือนหนึ่งก็รอดีกว่า เพราะถูกกว่ามากนะ แต่ถ้ารีบก็ซื้อตามร้านในไทยได้เลย บวกค่าส่ง EMS อีกต่างหาก นะครับ ทีนี้ทำยังไงต่อ ล็อกค่ารูรับแสงนะ เคยบอกไปแล้วรอบหนึ่ง แต่บอกอีกรอบ นี่ผมตั้งไว้ที่ F13 นะครับ กดปุ่ม เช็ค Depth of Field มันจะมีเสียง เบลดหุบ นะครับ พอเบลดหุบลงไปแล้วเนี่ย กดค้างไว้นะ แล้วถอดเลนส์เลย แล้วดูนะครับ จะมี mark สีแดงเหมือนกับเลนส์ EF อ่ะ เราก็รีบถอดมา แล้วสวมลงไปเลย หาก่อนนะ นี่พอจับแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ตูดจะออกอย่างนี้แหละ หลายคนเขาก็เลยแบบ จะห่วงนิดนึง แต่ผมว่าของแบบนี้ทำความสะอาดกันได้นะครับ อย่าไปคิดมากเลย เราซื้ออุปกรณ์มาเพื่อให้ได้ภาพ และถ้าคิดจะเล่นมาโครแล้วแบบงบประหยัดอย่างเงี้ย คุ้มค่านะ แล้วก็คือ อย่างเนี้ยที่ผมบอกตอนแรกที่ระยะโฟกัสที่ 55 เนี่ย ซึ่งเราก็ยังบิดโฟกัสได้อยู่ มีผลกับระยะเหมือนกัน เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้เลย ระยะโฟกัส ซึ่งก็ถือว่าไกลอยู่นะ ถ้าบิดโฟกัสอย่างนี้ก็ใกล้หน่อย ประมาณ 2 นิ้ว อย่างนี้ก็ประมาณ 4-5 นิ้วเลยทีเดียว นะครับ แต่ถ้าบิดเป็น 18 เนี่ยก็ใกล้หน่อย นะ ใกล้อย่างนี้เลย ประมาณนิ้วกว่า ถ้าบิดให้ใกล้สุดเลย อันนี้หาไม่เจอแล้วครับ <laughs> แสงไม่พอนะ คราวนี้มาถึงส่วนสำคัญละ มาโครเนี่ย บางคนอุปกรณ์ดีมาก แต่ว่า ภาพที่ออกมา กลับดูแล้วมีความรู้สึกว่ามันขาดเกินหรือว่ามันยังไง คือผมไม่ได้พูดว่าผมถ่ายได้ดีหรืออะไรนะ ผมแค่รับรู้มาจากพี่ๆเขาผู้ซึ่งได้ทดลองอะไรมาก่อน ผมเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วผมก็ได้ซึมซับมาจากพวกพี่ๆเขาอีกที พี่ๆในกลุ่ม Thailand Insect Hunter นะครับ ภาพของผมก็เลยมีโอกาส ดูดีขึ้น นะ ก็ถือว่าพอดูได้นะครับ นี่คือ Flash Diffuser นะครับ แบบ DIY do it yourself พี่ก้องทำให้ผมครับ ฮะ มันเป็นยังไง มันเป็นแผ่น Future Board นะครับ แสงออกมาจาก Flash ตัวนี้ทะลุ Future Board ออกไป แสงสวยงาม ผมพยายามทำเองอยู่หลายอย่าง ทำเป็นกล่องเบ้อเร่อเลย ยักษ์เลย ใหญ่มาก นะครับ แบกทีนี่แบบ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อาวุธสงครามหรือเปล่า นะครับ ส่วนอันนี้เป็นยังไง อันนี้ผมไม่ได้ใช้ก็อย่างเงี้ยครับ ร้อนก็พับได้ บังแดดได้ด้วยสีขาวด้วย สะท้อนแสงแดดนะ แต่พอเอามาใช้กับเจ้านี่ นี่ครับ เราจะประกอบให้ท่านดู มีวิธี ใช้หลายอย่าง แต่ <laughs> มันจะอนาถนิดนึง <laughs> นี่ครับ ประกอบร่างแล้วจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ไหนประมาณนี้ครับ แสงก็จะลงไป โดนแบบนะ ได้เรื่องเลยแหละนะ อย่าทำเป็นเล่นไป นะครับ เห็น setup อย่างนี้ ภาพที่ออกมาของพี่ก้องเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย ภาพของผมก็เลยออกมาพอดูได้บ้าง ตั้งแต่มีเจ้าตัวนี้นะ ใช้ได้ แล้วก็แปะฟอยล์ไว้นิดหน่อยให้มันสะท้อนแสงลงไป หาด้านหน้าได้มากขึ้น ทำให้ diffuser มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น และนี่ก็คือ setup ที่ลงตัวของผมตอนนี้ เดี๋ยวไปลองถ่ายกันดีกว่า ไม่รู้แมลงมีหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมแปะรูปเก่าๆของผมให้ดูแล้วกัน ที่ได้ทั้งจากท่อแล้วก็อันนี้ ซึ่งก็พอดูได้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย ต้องขอบคุณพี่ๆในกลุ่มมากๆเลยนะ พาผมไปออกทริปไปเที่ยว พี่โจ พี่ก้อง พี่ป๊อป แล้วก็พี่ๆท่านอื่น นะ ให้ผมได้ความรู้ใหม่ๆมากมาย ทำให้ผมได้แบบ มีโอกาสได้ภาพอย่างนี้บ้างนะ ถ้าผมลองอยู่คนเดียวเนี่ย สักวันหนึ่งมันก็อาจจะได้แหละ แต่มันอาจจะช้ากว่านี้ อาจจะเป็นเดือนหน้า 2 เดือน 3 เดือน หรือปีหน้าก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหม ก็พอได้รู้จักกับคนที่เขา ทำมาก่อน ลองมาก่อนเนี่ย เขาลองผิดลองถูกมาก่อน เราก็ได้รู้ว่า แบบไหนที่ไม่ควรจะไปลองเสียเวลา นะครับ ผมก็เลยเอามาบอกบ้าง นี่คือวิธีของผม แล้วผมก็พอใจกับสิ่งนี้มาก ผมมีแค่กล้องตัวเดียว กับ kit lens แล้วก็เลนส์ถูกๆอีก2ตัว ซึ่งเป็นราคาหลักพันบาท ผมไม่มีงบซื้ออะไรที่แพงกว่านี้แล้วนะ แหวนกลับเลนส์วงละ100กว่าบาท ช่วยผมไว้ นะครับ แฟลชจริงๆไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ก็ได้นะใช้แฟลชหัวกล้องก็ได้เพียงแต่มันจะชาร์จไฟช้ากว่า เจ้าตัวนี้จะชาร์จไฟเร็วกว่านิดหน่อย แต่ว่าของผมใช้แฟลชจีนนะพอมันร้อนแล้วมันยิงออกบ้างไม่ออกบ้างก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งซึ่งก็ต้องสู้กันไปประคองกันไปนะครับ lens cap ปิดได้นะตูด ไปลองถ่ายกัน คราวนี้มาถึงไซส์แล้วครับนี่เป็นต้นที่ผมหา แมลงวันถ่ายประจำแมงมุมกระโดดบ้านผมต้องไปหาตรงอื่นตรงนี้ไม่มี นะแต่เราก็มาดูแมงวันหรือว่าแมงอื่นๆกัน นะครับก็ อย่างที่เคยพูดรอบที่แล้ว macro ต้องใช้ manual mode นะครับ manual ก็ตั้ง ISO ไว้ที่200นะของผม200 250 300อะไรอย่างนี้แล้วแต่สภาพแสงนะครับแสงน้อยก็ต้องดันหน่อยเพราะว่าแฟลชผมไม่ค่อยดี นะแฟลชก็ต้องตั้งเป็น manual ผมใช้กำลังแฟลชครึ่งหนึ่ง1:2นะ shutter speed 1/125 ถ่ายเป็น RAW นะครับก็ ลองแสงลองลายเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ได้ ISO ที่250ปกติแมลงพวกนี้ถ้าเป็นช่วงเช้าจะนิ่งมากเลยอยู่บนต้นเนี้ยสะกิดบางทีก็ไม่ไปไหน แต่เย็นแล้วอย่างนี้ก็ยากหน่อยครับ นะ ก็มาถ่ายกัน เดี๋ยวเอาภาพให้ดู นะก็ต้องค่อยๆย่องเข้าไป แต่น่าจะยากหน่อยวันนี้ เรียบร้อยได้แล้วฟลุกมากนะครับเดี๋ยวอัปโหลดให้ดูกัน นะยังไงวันนี้ก็ คร่าวๆเท่านี้ดีกว่า นะก็ประสิทธิภาพของแหวนกลับเลนส์ราคาไม่ถึง100 บาท ถูกใจผมครับ และเป็น setup ที่ลงตัวและพอใจ นะ จะเอาไปใช้ตามกันก็ไม่ว่ากันผมเองก็หัดถ่ายเหมือนกันแหละก็ลองผิดลองถูกกันช่วยๆกันลอง ช่วยๆกันแบ่งปัน ช่วยๆกันแชร์นะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่กับผมนายพุทธบุตรหนูยันนะเดี๋ยวเอาภาพให้ดูนะครับสวัสดีครับ